สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก มาพบพ้อกับ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะนะอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองไทยอยู่ประเทศลาวอยู่ไสกะสร้างเนาะค่ะเนาะที่เป็น เอฟ ซี ของพี่นี่แล้วก็ที่เป็นอัน อ่าพี่น้องใน ใน ครอบครัว YouTube นะคะเนาะพี่นี่ก็สิได้มา อันสาธยายในการอัน ชีวิตของพี่นี่เนาะค่ะเนาะเป็นบทเพลงออกมาแต่ว่าพี่นี่ก็สร้างสรรค์เพลงขึ้นมา ด้วยอันความรู้สึก แล้วก็ แล้วก็พี่นี่เห็นน้องสาวคนหนึ่งค่ะ ร้องเพลง อันญาติแม่นเขาเจ้าแต่งเองอยู่จ้าพี่นี่ก็เลยอยากอยากอยาก อยากอันแต่งเพลงของตัวเองขึ้นมาแล้วมันก็สิได้เป็นแบบว่าอันเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นสไตล์ของพี่นี่เนาะค่ะเนาะร้องอันแต่ว่าก็สัมผัสนอกสัมผัสในก็สิบ่เก่งคืออันมืออาชีพเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าพี่นี่อยาก อยากว่าทดลองเบิ่งเนาะค่ะว่าความสามารถของตัวเองสิได้ขนาดไหนแต่ว่าแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้ฟังมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ทันได้ได้ฟังค่ะพี่น้องพี่นี่ก็เลยอยากมาลอง ให้ เอฟ ซี เป็นของขวัญค่ะที่พี่นี่เฮ็ด YouTube มาใกล้สิถึงพันแล้วจ้าใกล้สิถึงพันแล้วพี่นี่ก็สิมาลองเพลง ในชีวิตของเมียฝรั่งคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะแต่งเองค่ะร้องเอง เรียบเรียงเสียงประสานเอง แล้วก็ จะสัมผัสนอกสัมผัสในไม่ค่อยเท่าไหร่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะบ่เป็นมืออาชีพเนาะค่ะเนาะสมัครเล่นค่ะครั้งแรกในชีวิตที่แต่งเพลงตัวเองขึ้นมาใส่ความรู้ที่เคยเป็นนักเรียนมาแล้วเนาะค่ะเนาะที่แต่งกลอนไปส่งครูค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่กะ สิร้องให้ <laughs> ให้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  เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาใหม่กะบ่ทันได้ยินเด้พี่น้องค่ะผู้ใดผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดพี่นี่เพิ่นก็สิเห็นว่าพี่นี่เคยร้องมาแล้ว ค่ะ อ่าพี่นี่มักร้องเพลงค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่มักร้องเพลงแต่เป็นนักเรียนพี่น้องค่ะพี่นี่สิเว้าสู่ฟังเนาะ อันตอนเป็นนักเรียนอันมัธยม อ่าปลายปี ตอนสอบแล้วค่ะสิปิดเทอมแล้วเด้สิสิจากกันแล้วทุกคนก็สิจากกันแล้วเพราะว่าจบปีสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่เพิ่นนั่น เฮ็ดงานเลี้ยง คุณครูเพิ่นเฮ็ดงานเลี้ยง แล้วการ หมู่ของพี่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นสมัครแล้วเพิ่นอยากให้พี่นี่ขึ้นสมัครแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสมัครแล้วหมู่หมู่หมู่เพื่อนสาวพี่นี่น่ะ อัน เธอสิสมัครบ่ฉันสมัครแล้วเด้ว่าซั่นระวางซี่หมู่ของพี่นี่ว่าเนาะ อันบัดนี้เฮาสิไปสมัครให้เธอเด้อฉันก็สมัครแล้วว่าซั่นบาดที่นี่ เพิ่นเลยไปสมัครให้พี่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บัดที่นี่บัดพี่นี่ร้องจบแล้วเพิ่นบ่ทันสมัครอยู่เพิ่นอยากให้พี่นี่ร้องซื่อๆเพิ่นแกล้ง หมายความว่าเพิ่นแกล้งพี่นี่นั่นล่ะจ้ะ แล้วก็ พี่นี่ก็เลยขึ้นไปร้อง พวกอันที่แข่งกันก็บ่มีหลายดอกจ้ะประมาณจักห้าหกคนนี่ล่ะ ห้าหกคนนักเรียนมัธยมเนาะมัธยมปลาย บัดที่นี่พี่นี่ได้ที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ ได้ที่หนึ่ง ระบาดที่นี่ผู้ที่ให้คะแนนเป็นครูที่เป็นครูของพี่นี่เป็นอาจารย์ของพี่นี่เพราะว่าเพิ่นเคยฟังพี่นี่ร้องเพลงเนาะเพิ่นมักมักมื้อใดฝนตกจังซี่ เพิ่นก็ให้พี่นี่ขึ้นไปร้อง หน้าชั้น เพิ่นก็ว่าอยากร้องเพลงใดก็ได้ขอให้ ขอให้พี่นี่ได้ไปร้องหน้าชั้นนะเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นเสนอให้พี่นี่ร้องเพลงให้ฟังนะเพิ่นก็สิมัก ร้องเพลงลูกกรุงพี่นี่ร้องเพลงลูกกรุงเด้แต่กี้บ่ได้ร้องเพลงอัน อ่าอีสานเด้บ่ได้ร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งเด้จ้ะพี่นี่ร้องเพลงลูกทุ่งบ่เป็น เพิ่งมาหัดวังอยู่ประเทศไทยนี่ล่ะเพราะว่าคนบ้านเฮาเพิ่นเพิ่นฟังเพลงลูกกรุงบ่ค่อยถนัดปานใดพี่นี่เลยเอาเพลงลูกทุ่งมามาร้อง แล้วก็หมอลำพี่นี่ก็เพิ่ง ก็เพิ่งร้องได้ค่ะพี่น้องค่ะได้ประมาณ สี่ห้า เพลงนี่ล่ะหมอลำเนาะ อัน พี่นี่ก็สิได้อัน ร้องให้ฟังลองเบิ่งว่าพี่นี่สิมีความสามารถส่ำใดค่ะพี่น้องค่ะฟังเบิ่งเนาะผู้ใดว่าม่วนก็ กดถูกใจผู้ใดว่าบ่ม่วนก็ฟังไปเนาะค่ะเนาะฟังให้พี่นี่แน่จ้าพี่นี่ก็มีความสุขในการนั้น การมีคนกดไลค์ให้ค่ะมาฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฟังเบิ่ง <laughs> หวานสิได้ส่ำใดค่ะพี่น้อง ชีวิตพี่นี้ได้ก้าวเดินมาอยู่ต่างถิ่น หอบดวงใจ พอพิน ได้โบกบินมาไกลแสน ไกล จากเมืองไทยมา ได้เสาะหาเปลี่ยนชีวิตใหม่ อยู่ไกลแสนไกลได้ก้าวสู่ไปด้วยใจลำเค็ญ ชีวิตครอบครัว ยากเย็นขาดคนเห็นใจ จะยากแค่ไหน จะสู้ไปให้ถึงจุดหมายสามีฟ้องหย่าต้องจำลาทิ้งลูกห่วงใย ความรักที่เคยมีให้ ต้องจำใจทิ้งลาครอบครัว อยู่มาวันหนึ่ง พี่นี้ได้มาพบรัก เป็นแฟนที่เคยรู้จัก เป็นคนรักที่น้ำใจดี สร้างหลักปักฐานชีวิตมานานผ่านสิบสองปี สวรรค์บนดินอย่างนี้ พี่นี้ และแฟนสร้างมา นั่นแหละจ้ะ เป็นจั่งใดคะ สัมผัสนอกสัมผัสในพอใช้ได้บ่ค่ะพี่น้อง พี่นีก็อ่าเล่าชีวิตมาในบทเพลง อ่ามีมีมีคำคำหนึ่งที่เอามาผสมผสานให้มันเสนาะเพราะหูค่ะ ที่เอามาแต่งเติมจักหน่อย แต่มีคำเดียวค่ะพี่น้องคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเพลง เป็นเรื่องจริงบ่ได้ดราม่าทั้งสิ้นค่ะพี่น้องคะเป็นไดคะ อันพอไปได้บ่จ้ะพี่น้องพอไปได้บ่ถ้าไปได้ก็กดไลค์เนาะค่ะเนาะถ้าไปบ่ถ้าบ่ไหวก็ก็บ่ต้องกดก็เบิ่งไปซื่อค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะอ่าร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสว่า chanter เพลง chanson ค่ะพี่น้องค่ะ ร้องเพลง chanter ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ